สวัสดีครับ อาจารย์หงส์นะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับ ฤทธิ์ของฌาน3กับการเห็นอดีตชาติตอนที่1นะครับ เมื่อท่านทั้งหลาย สามารถฝึกสมาธิได้จนถึงฌาน3แล้ว ท่านจะสามารถเห็นอดีตชาติของตัวเองได้ และสามารถที่จะเพ่งจิต เพื่อให้เห็นอดีตชาติของผู้อื่นได้อีกด้วย ในสมัยที่ผมได้ฝึกสมาธิกับอาจารย์ตอนแรกๆ ก็มีอยู่ช่วงหนึ่ง ที่มีความรู้สึกอยากเห็นอดีตชาติของตัวเอง ว่าเคยเป็นอะไรมาก่อน ไปทำอะไรมาไว้ ถึงเกิดมาอยู่ในสภาพนี้ เมื่ออาจารย์เห็นสภาวะจิตของผม เป็นแบบนี้ จึงได้บอกกับผมว่า คนที่เห็นอดีตชาติตัวเองเนี่ย มันมีความทุกข์มากกว่าคนที่ไม่เห็น10เท่า อย่างคนเมื่อกี้นี้ที่เพิ่งเดินออกไปเนี่ย ไม่ใช่เมื่อชาติที่แล้วนะ แต่มันเป็นเมื่อ 2-3 ชาติที่แล้ว คนเมื่อกี้มันเคยทำร้ายเรามาก่อน แล้วก็ ที่เขามาเนี่ยก็มาขอให้เราช่วย มานั่งทำเป็นไม่รู้เรื่องรู้ราว เพราะจำไม่ได้ว่าอดีตชาติ เคยมาทำอะไรกับเราไว้ อย่างคนทั่วไป เพียงแค่นึกถึงคนที่เกลียดที่สุด หรือได้เจอกับคนที่เกลียดที่สุดโดยบังเอิญ จิตก็ร้อนเป็นไฟแล้ว แต่เนี่ยมันมานั่งอยู่ตรงหน้าเรา และมาขอให้เราช่วย มันจะรู้สึกยังไง จนกระทั่งเวลาผ่านไป ผมก็สามารถเห็นอดีตชาติของตัวเองได้ แล้วก็พยายามปะติดปะต่อเรื่องของตัวเองขึ้นมาทีละน้อย ตามภาพที่ได้เห็นนะครับ เมื่อชาติที่แล้วนะครับ ผมเกิดในยุคของพระนางจามเทวี หลังจากที่พ่อขุนบาลังกะได้เสียชีวิตแล้ว ก็มีการแต่งตั้งเจ้าเมือง คนใหม่ ซึ่งเจ้าเมืองเชียงใหม่คนนี้ก็เป็นพ่อของผมเองนะครับ และมีพี่ชายอยู่อีกคนหนึ่ง ซึ่งในชาตินี้ก็ได้มาเจอกัน แล้วก็รู้จักกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในเหตุการณ์นั้นก็ได้ผ่านมาแล้วประมาณ 1,300 กว่าปี ยุคนั้นนะครับ เมื่อผมอายุได้ 14 ปี ด้วยความเป็นลูกของเจ้าเมืองเชียงใหม่ แล้วก็มีทหารเอกอยู่2นาย มีอำนาจ เป็นอย่างมากในเมืองเชียงใหม่ สมัยนั้นผมบอกได้เลยว่าผม บ้าผู้หญิงมาก ถ้าต้องการผู้หญิงคนไหนเนี่ย ก็จะต้องเอามาเป็นเมียให้ได้ โดยการสั่งทหารไปจับตัวมา ญาติพี่น้อง ใครมาขัดขวางก็จับขังและถูกทรมาน บางครั้งก็ถูกสั่งฆ่าอย่างโหดร้ายทารุณ สมัยนั้นผมมีภรรยาอยู่เป็นร้อยนะครับ มีบ้านให้ภรรยา หรือสมัยนั้นที่เขาเรียกว่าเจ้านาง เมื่อมีเจ้าเมืองอื่นมาเยี่ยมเยียนครับในเชียงใหม่ ในเมืองเชียงใหม่ พวกเขาก็จะพาหญิงสาวสวยจาก เมืองที่เขาอยู่นะครับ พามามอบให้เป็นของขวัญ ทุกครั้งที่ได้มาเยี่ยมเมือง ผมนะครับ ได้เคยทำชั่วมามากมาย ตั้งแต่อายุ 14 นะครับ จนกระทั่ง 30 กว่าๆในยุคนั้น ก็ได้ไปร่ำเรียนวิชาอาคมต่างๆ จากพ่อปู่ฤาษีนารอดนะครับ ที่ได้ยกทัพมาพร้อมกับพระนางจามเทวี เพื่อสร้างเมืองเชียงใหม่ และท่านก็ได้มาทำพระรอดรุ่นที่1 ที่ดอยคำจังหวัดเชียงใหม่ ผมก็ได้ร่ำเรียนวิชาทุกศาสตร์ จากท่านแล้วก็ตัดสินใจที่จะออกบวช สละเงินทองอำนาจทั้งหมดให้พี่ชายไป จนมาถึงยุคปัจจุบันนี้นะครับ ผมก็ได้เจอกับบรรดาภรรยาของผมมากมาย ซึ่งจากกรรมที่ผมได้ทำในชาติที่แล้วเนี่ย มันทำให้ผมไม่สมหวัง กับความรักเลย ตั้งแต่ อยู่ม.1 จนถึง อายุ 30 กว่าปีเนี่ยครับ การเห็นอดีตชาตินะครับ มันก็มีข้อดีนะครับ ตรงที่เรา เข้าใจคนที่มาทำดีกับเรา และ เข้าใจคนที่มาทำร้ายเรานะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เช่น ตอนนั้นผมมีภรรยาคนหนึ่ง ที่ดีมากในยุคนั้น และก่อนที่ผมจะไปออกบวช ผมก็ได้ขออโหสิกรรมในสิ่งที่ทำไว้กับ ภรรยาคนนี้นะครับ ไปขอคนเดียว มีเมียเป็นร้อย ขออโหสิกรรมคนเดียว แล้วก็ได้ให้สัญญาว่า หลังจากเนี้ย จะไม่ขอเป็นคู่ครองกันอีก จะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันช่วยเหลือกันทุกอย่าง จนได้มาเจอกันในชาตินี้จริงๆนะครับ ตอนที่ผมมีเรื่องเดือดร้อนผู้หญิงคนนี้ก็ จะยื่นมือเข้ามาช่วยทุกอย่าง แล้วก็สมัยนั้นก็มีลูกชายคนหนึ่ง มาในยุคนี้ เขาก็ได้มาเกิดเป็นผู้หญิงนะครับ เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันในมหาลัยนั่นแหละ วีรกรรมในชาตินั้นเขาก็ไม่ค่อยต่างอะไรจากผมเท่าไหร่ ชาตินี้เขาจึงได้พบเจอกับความรักที่ไม่สมหวัง แล้วก็มีการแข่งแย่งชิงดีและมีปัญหาเรื่องมือที่3ในครอบครัวอยู่ตลอดเวลา แล้วก็คนที่มาหลอกลวงมาทำร้ายเรา หรือว่าอยู่ดีๆเห็นหน้าเราปุ๊บเกลียดเราปั๊บเนี่ย เราสามารถมองได้เลยนะครับว่า เคยไปทำอะไรเขาไว้บ้าง ด้วยฤทธิ์ของฌาน3เนี่ย มันจึงสามารถช่วยให้เราปล่อยวางได้ง่าย เพราะมันรู้ว่าที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไร เราก็ก้มหน้าก้มตารับกรรมไป หลังจากที่ผมได้เห็นอดีตชาติของตัวเองในระดับหนึ่งแล้วครับ ก็สามารถเพ่งจิตดูของคนอื่นได้ละ ตอนที่ได้ skill ใหม่ๆ โอ้อะไรมันก็สนุก เอามาลองทดลองเล่นหมด เจอหน้าใครก็เพ่งดูเขา ชาติที่แล้วมันเป็นอะไรมา ชาติที่แล้วมันเป็นอะไรมา ดูเองไม่พอไปไล่บอกเขาอีก เฮ้ย คนนี้เคยเป็นแบบนี้มานะพี่ คนนี้เคยเป็นแบบนี้มา ผ่านไปได้ประมาณเดือนหนึ่งครับ ก็ได้ไปเจอกับอาจารย์ อาจารย์เจอหน้าปุ๊บซัดเลยครับ การที่ไปดูอดีตชาติของคนอื่น มันจะทำให้ติดอยู่ตรงนั้น และมันจะไม่ก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรม เรื่องอดีตชาติของคนอื่น มันเป็นความลับของสวรรค์ หากเอามาเปิดเผย กรรมตัวนี้มันจะกินบุญที่เราจะได้ในตอนแก่ให้หมดไป ฝึกไปเรื่อยๆ ไม่ต้องไปเพ่งดูถึงเวลามันจะขึ้นมาเห็นเองโดยอัตโนมัติ โอ้โห ผมนี่สะดุ้งยกเลย อาจารย์พูด เจอหน้าปุ๊บไม่ได้พูดอะไรเลย ซัดมาก่อนเลยครับ หลังจากนั้นก็เลิกดูแล้วครับ แต่ก็มีเป็นบางเคสถ้ามันจำเป็นจริงๆนะ ก็ดูบ้างแต่ไม่ได้บอกให้เขารู้ครับ แล้วก็ขอชื่นชมนะครับ ผมดูรายการของคุณริวนะครับในช่วงนี้ คุณริวจิตสัมผัสเนี่ยก็ใช้คำพูดหลบเลี่ยงบาลีครับ ได้อย่างชาญฉลาดนะ เขาใช้คำว่าในอดีตชาติอาจจะนะครับ แล้วก็หันมาพูดกับแขกรับเชิญ พูดกับแขกรับเชิญว่า แต่ผมไม่ได้หมายถึงคุณนะ ผมว่ามันก็โอเคนะครับ มันสามารถหลบเลี่ยงกรรมตัวนี้ได้อย่างสมบูรณ์ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้รับฟังคลิปนี้จนจบด้วยนะครับ ท่านสามารถติดตามเรื่องฤทธิ์ของฌาน3กับการเห็นอดีตชาติตอนที่2ได้ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ อายุวัณโณสุขังพลัง สวัสดีครับ